ครับวันนี้วันที่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเศษ เราออกจาก ปานาปรูประมาณ สิบโมง เก้าโมงเศษ แวะเที่ยววัด บานายาตอะไรเนี่ยประมาณนี้นะฮะบานาน่าบายานาถ แล้วก็มาแวะทานข้าวเที่ยงที่ร้านนี้นะครับ อาหารเที่ยง ของวันที่สิบเจ็ด สภาพร้านอาหารที่เรามานี้นะครับ อาหาร แรกก็เป็นซุป นี่คือตัวร้านอาหารนะครับ ที่เรามาพักแวะทานเที่ยงในมื้อ เที่ยงในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม อาหารที่เราได้ในวันนี้นอกจากซุปแล้วนะครับ ก็จะมีไข่เจียวสไตล์อินเดีย ไก่ ย่างไม่ไหม้ นะหม้อนี้ไม่รู้อะไร แล้วก็มีนาน
โรตี
มีนานนะนานหรือโรตีนาน
นาน กินกับนมข้นครับนมข้น
อ๋อนมข้นแจ๋วแจ๋ว นะฮะ enjoy food กันนะครับ เพราะเรานั่งรถกันมาตั้งสี่ชั่วโมง <laughs> ระยะทางยังอีกยาวไกลครับ เราจะไปจุดสุดท้ายคือเมือง มานาลี ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรจาก
ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ จากปาลัมปู
และจาก ปาลาปูมานามานาลีหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล คุณอ้อยแจ้งว่าตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็นั่งรถต่อไป ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ดูวิวไปเรื่อยๆคือส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือชาวบ้านนะครับ ชีวิต original จริงๆอยู่กันแบบก็ตามมีตามเกิดแหละครับท่านผู้ชม ร้านอาหารที่เราพักนี้ครับ จากหน้าต่างกระจกเราสามารถมองเห็นลำธารนะครับ เป็นลำธาร เป็นน้ำใสแจ๋วนะครับ น่าจะเป็นน้ำที่มาจากหิมะละลาย เขาที่ไม่ค่อยสูงมากนัก ต้นไม้ก็หนาทึบ นะ คุณอ้อยบอกว่าที่นี่ต้นไม้เยอะเพราะว่าเขามีกฎหมายห้ามตัด ต้นไม้โดยพลการ ซึ่งจะเป็นโทษที่รุนแรงมาก เพราะฉะนั้น เขาเลยไม่มีน้ำท่วมแบบรุนแรงเหมือนเรา ตอนนี้นะครับ วัดของเจดีย์ไข่น้ำท่วมครึ่งครึ่งวัดแล้วครับ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ท่วมแหลกลานเลยครับ วัดไอ้ไข่ครึ่ง ครึ่งหนึ่งเลย สองจังหวัดเลยแรงมาก คุณอุ้งอิงยกเลิก หมายกำหนดการทุกอย่างครับ ลงมาเยี่ยมภาคใต้
เป็นวงกลม
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับ นี่ครับคุณอ้อยเอามาจากเมืองไทยเลยนะครับ เอาเนี่ยอาหารมื้อเที่ยงเราก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับตั้งแต่เดินทางอาหารทุกมื้อกินได้ครับ ถือว่าดีมาก ยกเว้นมื้อเช้าเน้นไปทางไข่ดาวครับ ไข่ดาวครับนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้กินข้าวมันไก่ด้วย อร่อยมาก ก็ร้านมื้อเที่ยงอ่ะ ที่เขามากับปลาไอ้ข้วยใส่ขันนั่นแหละข้าวมันไก่ อร่อยมาก